ว่า obby เนี่ยเพลงค่อนข้างมั่นใจนะ นี่ไงมาแล้ว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะ มาอยู่กันในด่านทอร์นาโดนั่นเอง
วันนี้เราจะมาหนีพายุทอร์นาโดกัน มันมาบุกบ้านของเราด้วย เราจะต้องหลบมันให้ได้เลย ไปกันเลย
โอเค ตอนนี้นะคะ เราเข้ามาอยู่ใน map แล้วนะ น่าจะมาอยู่ใน map แล้วหรือเปล่านะคะ หรือว่าเขาอาจจะให้เราสุ่ม map ก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าแค่ยังไม่เห็นทอร์นาโดเลยนะ
เข้ามาแล้วก็ยังไม่เห็น
ลองปีนขึ้นไปดูด้านบนดู
ลองขึ้นไปเลย ลองขึ้นไปอึ๊บ
โอ้โห เดี๋ยวนะ ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่เราสามารถลอยได้
พี่ลิงแอบดูให้เกตไม่ต้องห่วงไอเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ไม่ต้องกลัวเลย ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ปลอดภัยแน่นอน ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อุ้ยมีคนขับรถด้วยนะคะ ไหนลองลงไปดูซิว่ามันสามารถขับรถได้ โอ้รถ โอ้ตายเร็ว
รถไม่โอเคเลยเกต
<laughs> มี shop ด้วยนะคะ ลองคลิกดูซิว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็คือเราต้องสะสม point ที่อยู่ทางด้านบนนะคะ เพื่อที่ซื้ออาวุธนะคะ แล้วก็เหลือว่าอัปเกรดของเรานะคะ โอเค เรายังไม่มีเงินเพราะว่าเพิ่งเข้ามาเริ่มเล่นเลยนะ
โอเคโอเค
อันนี้น่าจะเป็นบ้านนะคะ ก็จะมีเป็นเตียงนอนแบบเตียงนอนธรรมดาธรรมดานะคะ แล้วก็เป็นเก้าอี้นั่ง โซฟาค่ะ แล้วก็มีดูทีวีได้นะคะ
โอ้โหข่าวเรื่องแล้วบักข่าวระบักว้ายมืดทำไมมันมืดอย่างเงี้ยทอร์นาโดมาทอร์นาโดมาทอร์นาโดมาทำไงดี
นั่นดิเอ้ยนี่นะคะ เราเจอแล้วค่ะโอ้โห โอ้โห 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 เราจะหลบยังไง โอ้ย โอ้โห โอ้โห พายุทอร์นาโดยักษ์ค่ะ หลบก่อนแล้ว หลบก่อนแล้ว หลบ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 ฝนตกด้วย ฝนตกด้วย จะบอกว่าถึงเราขึ้นไปอยู่บนตึกนะคะ ตึกก็พังทลายได้ดูสิ โอ้โห แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ ที่เราเข้าไปเมื่อตะกี้
พังแล้ว
โอ้โห อุ้ยตายตายตายแล้ว
ตายแล้วแกหลบแกหลบทอร์นาโดมา ระวังนะระวังนะ
โอเค ตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินหลบนะคะ พายุทอร์นาโดนะคะ ทอร์นาโดยักษ์ค่ะ นี่ ตอนนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราผ่านเราน่าจะได้เงินเยอะพอสมควรเลย
เงินเยอะแต่ว่าระวังด้วยแกพี่ลิงกลัว ขนลุกขนลุกเลย
เอ้ย มันมาทางเรา เย้ย เฮ้ย คนนั้นไม่น่ารอดแล้วล่ะ นั่นไง คนนั้นปลิวเลือดหายไปเลย
เฮ้ยคนนั้นตายไปแล้วอะเรายังรอดอยู่
แต่ว่าบ้านแดงๆตรงนี้ก็ไม่ค่อยน่าปลอดภัยเนาะ ตอนนี้ทอร์นาโดไปอยู่ทางนู้นแล้วนะคะ เรายังโอเคอยู่
แกระวังนะโอ้โห มันมาแล้วมันมาหาเราทำไงดี
เฮ้ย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 โอ้โหบ้านแดงบ้านแดงไม่น่ารอดบ้านแดงไม่น่ารอดเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตอนนี้มันยังไม่ได้มาทางนี้เลยนะคะแต่ว่าอีตึกสูงๆเนี่ยถ้าใครขึ้นไปเนี่ยมีสิทธิ์ตายแน่นอนอุ้ยหมุนแล้วหมุนแล้วพายุทอร์นาโดหมุนแล้ว
ว้ายตายแล้วตายแล้ว
เรายังรอดอยู่เรายังรอดอยู่
ใช่เรายังรอดอยู่เรายังรอดอยู่ระวังนะระวังนะระวังนะ
เดี๋ยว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 มันเริ่มมาทางบ้านแดงแล้วนะคะโอ้ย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 
เรายังรอดอยู่ได้ยังไงวะแกตื่นเต้นเลย
เรียบร้อย
เย้ ผ่านแล้ว
ไม่รู้ว่าได้เงินเท่าไหร่นะคะเงินยังไม่ขึ้นนะคะ point ยังไม่ขึ้นเลย วันนี้ doesn't seem many อุ้ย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 โอเคค่ะเดี๋ยวรอดูนะคะขนาดพื้นเนี่ยยังพังไปหมดเลยนะ
แต่ว่าจุดที่พี่ลิงแอบดูมันปลอดภัยอยู่นะว้าวได้เงิน20 point
โอเคเราได้เงินมาเพิ่มอีก20 point นะคะนึกว่าจะได้หลักร้อยได้นิดเดียวเองนะได้ไม่เยอะเลยแล้วก็ทุกอย่างอุ้ยแต่เดี๋ยวเขาคงจะสุ่มแมปใหม่นะคะ
หวัดดีน้องหมา น่ารักจังเลยน้องหมา
โอ้โหนี่นะคะเขาเป็นฉากภาพทอร์นาโดต่างๆนะคะให้เราดูนะคะกำลังจะเริ่มด่านใหม่แล้วค่ะ
เรากำลังจะเริ่มด่านใหม่ Welcome to Survivor
โอเคทางนู้นเนี่ยเฉพาะ VIP เข้าไปเนาะเดี๋ยวเกจะลองเข้าไปที่ประตูนี้ดู มีเป็น airport นะคะสนามบินนะคะเมืองแล้วก็ไฮเวย์เอาเป็น airport ละกันเอาเป็นสนามบินละกันนะคะโอเคเกตโหวตเรียบร้อย ดูซิว่ามีอะไรมีน้ำพุด้วยแล้วก็อันนี้เป็นป้ายคนสร้าง map นี้นะคะมีที่นั่งรอด้วยนะคะ โอเคเริ่มแล้วค่ะ
เริ่มแล้วมาแล้วเครื่องบินอยู่ไหนอ่ะเครื่องบินน่ะ
เดี๋ยวนะแล้วทำไมหน้าจอไม่หายไปอ๋อโอเคหน้าจอค่อยๆเลื่อนขึ้นไปแล้วค่ะไหนเกตว่าจะลองเข้าไปดูซิว่าในนี้มีอะไร
เฮ้ยมีรถด้วยเกตคนละคันกับคนนั้นเลยคนละคัน
แล้วเราจะขับหนีได้อะ
ขับได้นี่ไงปลอดภัยวู้
เดี๋ยวเฮ้ยรถเยอะรถเยอะมีรถเยอะแยะเลยนะคะโอ้โหแต่บังคับยากมากเกตบอกเลย อืดโอเคโอ้โหมันหมุนนะมันหมุนนะคะ ลองไปดู
ตรงอย่างเดียวเลยตรงตรงเลี้ยว ตรงตรงตรงหมุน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 ถอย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 เอา
โอ้โหชนคนชนคน ไม่เห็นมีเครื่องบินสักกะลำหนึ่งนะคะไม่รู้ว่าเครื่องบินไปไหนนะคะเกณแนะนำว่าเดินเอาเนี่ยเอา
อยากขึ้นนะขึ้นเลยขึ้นเลยหวัดดีนะขึ้นเลยขึ้นเลย
เอาเขาไม่ขึ้น เอ๊ะไม่มีเครื่องบินเลยโอเคเกณว่าลองมาที่นี่ดูดีกว่านะคะบนนี้คืออะไรไม่รู้
ลองเงินไปดูเลยไม่รู้พายุจะมาเมื่อไหร่อ่ะ
อุ๊ยอันนี้ไม่มีอะไรขึ้นแบบโง่ๆธรรมดา งั้นเดี๋ยวรอดีกว่านะคะว่า ว่า ทอร์นาโดเนี่ยจะมาเมื่อไหร่
ทอร์นาโดจะมาเมื่อไหร่มาเมื่อไหร่มาเมื่อไหร่ทอร์นาโดจะมาเมื่อไหร่นั่งด้วยเด้นั่งด้วยนั่งด้วยขอบคุณมากเลยขับไปขับไป ต้องไป
<laughs> เอ้ยเครื่องนี้ดีด้วยพี่ลิงไม่มีหัวโผล่ออกมานะคะ มันหมุนแหลกเลยตอนนี้มีน้องทักว่าพี่เกรซ
Hi Hi ไง ไง
โอเค แล้วพี่เกรซ
Love you
โอเคค่ะอีกตอนนี้นะคะเมื่อเริ่มมืดแล้วนะคะเราก็ยังไม่เห็นว่าทอร์นาโดมันจะโผล่มาตรงไหนนะคะว้าย
มาแล้ว
มาจากไกลๆด้วยนะคะไม่รู้ว่าเราจะรอดไหม
จะรอดไหม จะรอดหรือเปล่าจะรอดไหม จะรอดหรือเปล่า
อันนี้คือถ้าเราลงไปนี่คือร่วงแมปใช่ไหมอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งเดี๋ยวโอ้โหตึกสูงนั้นตึกสูงนั้นตึกนั้น
พังไปแล้ว
โอ้ยเดี๋ยว มีทอร์นาโด2ลูกเหรอ เดี๋ยวอ๋อเขียนว่า triple นะคะเพราะฉะนั้น3ค่ะ3ไม่ใช่แค่2 3โอ้ยตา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 ยนี่ไง there three ใช่ไหม three 3ใช่ไหม
3ลูกทำไมก็เห็นแค่2ลูก
อ๋อเนี่ย3จริงด้วย1 2 3โอเคค่ะเห็น3ลูกเลยนะคะ1 2 3นะคะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกดว่าไม่น่ารอดอะบอกเลยยากมากเลยนะโอ้โหโอ้โห
แม่เล้งบอกเลยมันน่ากลัวแค่ลูกเดียวก็น่ากลัว
และอีลูกนี้ด้วยลูกบลักกักเลยนะคะลูกใหญ่มากนะคะเราจะทำยังไงดีนะคะรถก็หายไปหมดแล้วจะขับรถหนีก็ไม่ได้และอีรถที่ขับก็ขับลำบากลำบากด้วยนะคะ
แม่เล้งบอกเลยว่าเดี๋ยวร้องเพลงป๊อป
ร้องเพลงยังไงอะ
โดนัทไม่รู้ตรงกลางโดนัทไม่รู้ตรงกลาง ทำตาดาดาตาดาดาดา ตาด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 า
ทำไมเสียงพี่ลิงสั่นเครือขนาดนั้นน่ะ
ก็ตื่นเต้นนะกลัวมันจะมาชนพี่ลิงเอ้ยขนลุกไปหมดเลยอ่ะ
กลายว่าเป็นเพลงโดนัทไม่รู้ตรงกลางเนี่ยก็เป็นเพลงที่สั่นเครือ
โดนัทไป หรือตรงกลางโดนัทไม่รู้ตรงกลางน่ากลัวพี่ลิงกลัว
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วนะคะเกดว่าน่าจะปลอดภัยอยู่2 1 0โอเคโอ้โหผ่านแล้ว
ผ่านแล้วพี่ลิงรอด รอดแล้วปลอดภัยแล้ว
โอเค <laughs> ใช่ค่ะเราปลอดภัยแล้วนะคะ
โอเค แม่ลิงไปแล้วแม่ลิงไม่อยู่แน่ๆแล้ว
โอเคค่ะยังไงวันนี้นะคะเกดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะวันนี้เกดไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
เย้ได้เงินอีกแล้ วแพ่เลงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าครับใครที่รักเพลงชอบเพลงอย่าลืมชวนเพื่อนๆมากดไลค์กดแชร์กด subscribe กด subscribe ให้เพลงด้วยครับ แล้วก็กดกระดิ่งดิ้งหนังด้วยนะไปแล้วมาโอ้ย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 มี obby ด้วย obby
เดี๋ยวนะ อันนี้พื้นมันสามารถหายไปได้หรือเปล่า หรืออะไรงงมากนะคะ แล้วก็มีเลือก map ด้วยนะคะ โอ้โห อีตรงโหวต map เนี่ยทำให้เรากระโดดลำบากเหมือนกันนะคะ งั้นให้เขาโหวตกันไป เกตก็ต้องการที่จะไปกระโดด obby ตรงนี้
เฮ้ย obby เยอะแยะไปหมดเลยเกต
นั่นนะสิ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราโดนพายุหรือว่าเราตายนะคะ เราก็คิดว่าเราสามารถที่จะมากระโดด obby ได้ งั้นเดี๋ยวเรากลับมากระโดด obby กันดูดีกว่า โอเค เดี๋ยวเรามาลองกระโดด obby กันดูนะคะ ไม่รู้ว่าจะกระโดดได้ไหม ว้าย <laughs> อยู่ดีๆพื้นมันก็หายไปอ่ะ หายไปแบบโง่ๆเลย
แม่เลยบอกเลยว่ามันยากแกจะทำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
นี่ไง นี่ไง เกตผ่านแล้วนะคะ ฮึบ ฮึบ ฮึบ
แต่ว่า obby เนี่ยเพลงค่อนข้างมั่นใจนะนี่ไงมาแล้ว
โอ้โห ถ้าเราผ่านเราได้เงินด้วยนะคะ แล้วก็ทางนี้ก็อะไรอีกเหมือนกันนะคะ ดูสิ อึบ อึบ ไหนไหนไหน อ๋อ อันนี้ไม่มีอะไร เป็นแค่แบบว่าไม้โง่ๆธรรมดา เดี๋ยวก่อน ขอลองผ่านตรงนี้อีกสักรอบหนึ่งนะกัน เราจะได้เงินเพิ่มนะคะ อึบ
ได้เงินเพิ่มแล้วก็จะได้เอาไปซื้อลูกโป่งแม่เล็กอยากได้ลูกโป่งอ่ะ
ได้ ลูกโป่งนี่เท่าไหร่อ่ะ
จะไม่ได้อ่ะ75มั้ง
นี่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเกตมี 85 แล้ว โอเค คลิกไปที่ shop แล้วก็นี่ไง green balloon นะคะ แล้วก็ red balloon โอเค ซื้อเลย ไม่รู้ว่า green balloon ช่วยอะไร
โอ้ลอยได้ลูกโป่งลอยได้อึบลอยลอยได้ลอยได้ ลอยได้เลยเข้ามาที่แบบลอยได้ฮ่าฮ่าอลังการ ไม่ต้องร่วงลอยได้
<laughs> โอเคค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย